สวัสดีค่ะกิฟ Open Road ค่ะวันนี้นะคะ ก็มีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกแล้วนะคะ นั่นก็คือรถยนต์ซีดานสไตล์คูเป้นั่นเองนะคะ คันที่จะนำเสนอวันนี้นั่นก็คือ Volvo S60 D4 ปี 2018 นั่นเองค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดง สีเดิมทั้งคัน แล้วก็ใช้งานมาน้อยมากๆเลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราชมความสวยงามไปพร้อมๆกันเราจะเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะ ถ้าเรามองดีๆ เห็นเลยไหมคะว่าตรงฝากระโปรงของเขาเนี่ยค่ะ มีเหลี่ยมมีสันเป็นมุมแบบนี้ทำให้ตัวรถเนี่ยมีมิติมากๆเลยนะคะในส่วนด้านหน้าของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับโคมไฟใส่แจ๋วโปรเจคเตอร์ bi-xenon มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED ค่ะและคันนี้นะคะของเขาก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2,000 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า ในเรื่องของความแรงความเร็วไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอนค่ะ สมรรถนะดีสุดๆ ในเรื่องของความปลอดภัยของเขาก็จัดมาให้เต็มนะคะ มาพร้อมกับระบบการแจ้งเตือน การชนด้านหน้า มาพร้อมกับระบบช่วยเบรกนะคะ เซ็นเซอร์เลเซอร์เรดาร์ติดตั้งไว้ตรงตำแหน่งนั้นเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยคันนี้บอกเลยว่าสมบูรณ์แบบที่สุดเลยค่ะ และด้านข้างของเขานะคะ มาพร้อมกับกระจกมองข้างเป็นแบบพับไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในตัว แล้วก็มีระบบ blind spot มาให้ด้วยค่ะ ตรวจจับคนที่เข้ามากระชั้นชิดให้กับเรานั่นเองนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน คันนี้มาพร้อมกับระบบ keyless ทั้ง 4 บานค่ะ สามารถล็อกรถปลดล็อกรถตำแหน่งของมือจับได้เลยนะคะ แค่สัมผัสเบาๆตำแหน่งนี้ค่ะ ประตูก็จะล็อกอัตโนมัติ แล้วก็กระจกมองข้างก็จะมีการพับแบบนี้ ถ้าเราต้องการปลดล็อกแค่สอดมือเข้าไปตำแหน่งเดิมค่ะแล้วก็ดึงออกมาใช้งานแบบนี้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนด้านหลังของเขานะคะ ก็มีกล้องมีเซ็นเซอร์รอบคัน ด้านล่างมาพร้อมกับท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ตแบบนี้ค่ะ ในส่วนของฝาท้ายของเขานะคะ แค่สัมผัสเบาๆฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัติแบบนี้ และด้านในบอกเลยนะคะว่าคือกว้างมากๆ เบาะแถวที่ 2 ของเขาสามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ เราสามารถกดตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนะคะปึ๊บนี่เบาะแถวที่ 2 ของเราก็สามารถพับราบลงไปได้อีกค่ะ ต่อกันที่ภายในของ Volvo S60 คันนี้นะคะ ภายในของเขาก็มาพร้อมกับสีทูโทนนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันค่ะ และเบาะของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับปีกอกกระชับเบาๆแบบนี้ มาพร้อมกับ memory ได้ 3 ระดับด้วยกันนะคะ เบาะคู่หน้าของเขาเนี่ยบอกเลยว่าออกแบบมาได้ดีรองรับกับสรีระของเราและคนไหนที่ชอบเมื่อยล้าบ่อยๆนะคะ เขายังมีระบบดันหลังให้กับท่านด้วยนะคะ บอกเลยว่าออปชันนี้จัดมาให้เต็มเลย และตำแหน่งของคนขับนะคะ มาพร้อมกับนี้เลยค่ะ พวงมาลัย multifunction หุ้มหนัง 3 ก้านแบบสปอร์ตแบบนี้ ฝั่งซ้ายมือมาพร้อมกับระบบ cruise control ระบบควบคุมความเร็วนั่นเอง และคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ถือว่าเจ้าของเดิมใช้งานมาน้อยมากๆ คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะมีความเรียบเนียนไปแบบนี้ไม่มีซีดจางแตกหักแต่อย่างใดนะคะ ในเรื่องของแอร์ของเขาก็มีรอบทิศทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะนั่งตำแหน่งไหนของรถนะคะ ก็คือเย็นหมดเลยค่ะ ออปชันที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็น Entertainment นะคะ Media Radio แล้วก็มีกล้องด้วยนะคะ เราสามารถกดเข้ามาตรง cam ตรงนี้ได้ และคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็ยังมีโหมด Eco ให้กับเราอีกถ้าคนไหนที่ชอบความประหยัดนะคะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ และเกียร์ของเขานะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้8 สปีดนั่นเองค่ะ ขับสนุกขับมันอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้ และคันนี้นะคะเป็นโครงสร้างที่พิเศษนะคะ เป็นโครงสร้างแบบชิปนั่นเองนะคะ แข็งแรงและปลอดภัย มีถุงลมนิรภัยทุกตำแหน่งที่นั่งตามคลิปนี้เลยค่ะ และในส่วนด้านหลังนะคะ ทุกตำแหน่งที่นั่งของเขาก็คือนั่งสบายแล้วก็กว้างขวางมากๆ จะสบายแค่ไหนพี่ๆลองมาสัมผัสแล้วมาลองนั่งกันดูนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถยนต์ที่สมรรถนะที่ดีคล่องตัว แล้วก็ประหยัดน้ำมัน บอกเลยนะคะว่า Volvo S60 D4 คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมเข้ามาชมกันจริงๆและทดลองขับกับเราได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งค่ะสำหรับวันนี้กิฟกับ Volvo S60 D4 ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ